น่ากินบ่คะเพื่อนๆ แซ่บยังลูก
บ่อยากสิว่า
แซ่บยังลูก
บ่อยากสิว่า
ปลาร้านัวๆสุดยอดค่ะ มาเด้อค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันค่ะ ต้มอีกสักหน่อยค่ะ หม้อใหญ่มากเลย เป็นหน่อไม้ไผ่หวานค่ะใส่บักบวบ บวบหอม ใส่เห็ดออริจิ เห็ดฟางบ่มีเนาะค่ะ อากาศมันร้อน ใส่น้ำยะนางข้นๆ
เบิ้งตัวป้าสำรวนนี่อย่ามาเว้านะ
แซ่บแล้วเอาอันผักกะแยงมาลงลูก ต้มแป๊บเดียวลวก น้ำเดียวค่ะ
ไปฝากเสียง
แซ่บยังลูก
บ่อยากสิว่า
แกงหน่อไม้สดหม้อใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆกินกันทั้งบ้าน ใส่ ต้มแป๊บเดียวลวก น้ำเดียวค่ะ
ไปฝากเสียง
แกงหน่อไม้สดใส่ผักขะแยง แซ่บๆยามบ่าย หม้อใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ ต้มแป๊บเดียวลวก น้ำเดียวค่ะ
ไปฝากเสียง
ให้บวบมันสุกแป๊บนึง
นะยัง
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
พอร้านมันจะเจ็บคอ
แกงหน่อไม้ นัวปลาร้า ให้บวบมันสุกแป๊บหนึ่ง
ยัง เหนียวค่ะเลย อืม นะยัง ชิมเลยสิ ลองมาชิมเลย ลองมาชิม นี่นะนี่เลย
ปลาร้านัวๆสุดยอดค่ะ มาเด้อค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันค่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
พอร้านมันจะเจ็บคอ
แกงหน่อไม้ นัวปลาร้า ต้มแป๊บเดียวลวก น้ำเดียวค่ะ
ก็คือไปภาคเที่ยง
บ้านที่เรือน
แกงหน่อไม้สดใส่ผักขะแยง แซ่บๆยามบ่าย หม้อใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆหอมมากค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนๆ แกงหน่อไม้นำกัน อันนี้ชูรสเด้อค่ะ หม้อใหญ่ค่ะก็เลยใส่หลาย
ใช่ไหม ยังยัง ยังทานยัง
อืม อืม สดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆสุดยอด แกงหน่อไม้นำกัน อันนี้ชูรสเด้อค่ะ หม้อใหญ่ค่ะก็เลยใส่หลาย
ใช่ไหม ยังยัง ยังทานยัง
ปลาร้านัวๆสุดยอดค่ะ มาเด้อค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันค่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
พอร้านมันจะเจ็บคอ
แกงหน่อไม้ นัวปลาร้า แกงหน่อไม้สดใส่ผักขะแยง แซ่บๆยามบ่าย หม้อใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ เห็ดบ่เกิด มันมีกระแพงมากค่ะเพื่อนๆ หม้อใหญ่มากเลย เป็นหน่อไม้ไผ่หวานค่ะ
บวชนะ
น่ากินบ่คะเพื่อนๆปลาร้านัวๆสุดยอดค่ะ มาเด้อค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันค่ะ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
พอร้านมันก็เจ็บคอ
แกงหน่อไม้ นัวปลาร้า หอมมากค่ะเพื่อนๆอากาศร้อนๆหอมมากค่ะเพื่อนๆอากาศร้อนๆ ต้มแป๊บเดียวลวก น้ำเดียวค่ะ
เดี๋ยวคุณไปฝากเสียงมัน
ไปบ้านที่เดือน
บง ตัวความล้วนนี่อย่ามาเว้านะ
แซ่บแล้วเอาอัน
โทรศัพท์ลงบอกไม่ได้เลย
ผักกะแยงมาลงลูก ปลาร้านัวๆสุดยอดค่ะ มาเด้อค่ะทุกคนมากินข้าวนำกันค่ะ ใส่น้ำยะนางข้นๆ
ใช่ไหม ยังยัง ยังอ่านยัง
แกงหน่อไม้สดใส่ผักขะแยง แซ่บๆยามบ่าย หม้อใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ
บงตัวความล้วนนี่อย่ามาเว้านะ
แซ่บแล้วเอาอัน
โทรศัพท์ลงบอกไม่ได้เลย
ผักกะแยงมาลงลูก แซ่บยังลูก
บ่อยากสัว
เห็ดบ่เกิด มันมีกระแพงมากค่ะเพื่อนๆ
บงตัวความล้วนนี่อย่ามาเว้านะ
แซ่บแล้วเอาอัน
โทรศัพท์ลงบอกไม่ได้เลย
ผักกะแยงมาลงลูก แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
พอร้านมันก็เจ็บคอ
แกงหน่อไม้ นัวปลาร้า แกงหน่อไม้นำกัน อันนี้ชูรสเด้อค่ะ หม้อใหญ่ค่ะ ก็เลยใส่หลาย หอมมากค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนๆ อืม ดีบักบวบ บวบหอม ใส่เห็ดออริจิ
เราไม่ใช่คนที่ว่าเรากินแล้วเราจะถ่าย
เห็ดฟางบ่มีเนาะค่ะ อากาศมันร้อน ใส่น้ำยะนางข้นๆ
ใช่ไหม ยังยัง ยังขาดยัง